สำรวจป่าผัก อันนี้ผลไม้อะไรตัวสาว กินได้เปล่า กันไหน มีผักอีหยังให้ มี่จังตกแล้วลูก ลูกสีแดงๆ นั่นไงคุณเลย ผลไม้ของตัวอะไรไม่รู้ มีเห็ดหรือเปล่าลูก ไม่น่าจะมีเห็ด อุ๊ ต้นพะละโนมิ ต้นผักหนาม ต้นผักหนาม นี่มาเป็นครอบครัวเลย เขาห่วงว่าแม่ไปคนเดียวอันตรายว่าซั่น ปกติแม่เข้าป่าแต่คนเดียวนะ <laughs> วันนี้เราจะมาหาฟุกิโนโตะในป่าอีกแล้วจ้า มีสักต้นไหมให้เราได้เก็บ มี่จัง ฮัลโหล ฟุกิโนโตะ มีแล้วตรงนู้นน่ะลูก ต้องไปทางนี้ ไปทางนี้ มากับมี่จัง มี่จังก็มาเก็บช่วยแม่วันนี้นะ มี่จังก็มาเก็บช่วยแม่ โอ้ย นี่มี่จัง ฟุกิโนโตะลูก นี่ดอกหนึ่ง นี่เก็บสิ นี่เก็บให้แม่สิ นี่เก็บให้แม่เลย วันนี้มาเก็บฟุกิโนโตะนะ เดี๋ยวเอาถุงก่อน นี่แดดดีพี่น้อง มากับมี่จัง <laughs> มี่จังก็มาหาฟุกิโนโตะซอยแม่ กันแดดมาอย่างดีเลยจ้ะ เริ่มจะบาน เริ่มจะบานหมดแล้ว ยังบ่เหลือ เป็นตูมก็มีบางหม่อง บางหม่องก็บานหมดแล้ว นี่ลูก ฟุกิโนโตะถอนสิลูก เก็บฟุกิโนโตะ เสร็จแล้ว ได้แล้ว มี่จังถอดได้แล้ว ครั้งแรกหรือเปล่ามี่ไง <laughs> เคยเก็บแต่โคโกเมนะ <laughs> หนึ่งดอกลูก เก็บเลย ปิดโรงเรียน มี่จังปิดโรงเรียนอยู่ เอากรรไกรก็ได้ลูก กรรไกร เอากรรไกร แม่เอามาแต่ใช้ระวังหน่อย ใช้มือสองข้างอะลูก นั่นแหละ ถอดได้แล้ว แล้วก็มีอีกหนึ่ง มีอีก นี่หนึ่งดอก นี่สองดอก สองดอก เออ ใช่ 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 タケノコ เต็มเลย ใส่ถุง มีอีกไหม หา นี่จ้ะ เก็บกิโนโตะ ให้แม่ ให้แม่ หาอีกสิลูก มีอีกไหม แถวไหน เออ ใช่แล้ว ใช่แล้วลูก ตัดเอาเลย เอาใส่มือแม่ มีดอกหนึ่งแล้วเหรอแถวนี้ ใช่แล้ว ใช่แล้ว ได้สองดอกนี่จ้ะ นี่หาเองสิ ที่ไหนมีอีก กำลังขุดดินขึ้นมา ไหนมีอีก ก็กันนะ ฮะ ทำไม ไม่หนาวพอดี กำลังอุ่นเลยเนาะ โอ้ย นี่งามมากเลยนี่ <laughs> กำลังงามมากเลย ดอกหนึ่งนี่ ดอกหนึ่ง เออ ใหญ่มาก เออ ใหญ่ไหม จุ่มๆ เลยอ่ะ คนก็มาเก็บผักเยอะนะวันนี้วันอาทิตย์ ตัดตะ โอ้ย กำบัดเต ระวังมือเจ้าของด้วยล่ะ งาม ตรงนู้น นู้น โอ้ ตรงนู้น だって お父さんบอก เจอยังลูก กำลังบานเลย กำลังบานเลย สวยๆ เลย โอ้ ใบมัน面白いนะ <laughs> ใบนี้面白いอะ ตัวいっぱいนะนี่ นู่นน่ะ แต่มันบานดอกแล้ว อันนั้นดอกนี่ นี่ อุ๊ย อันนั้นใหญ่สุดเลย นี่ นี่จ้ะ นี่จ้ะ ดอกนี่เหมือนใบมันเป็นแบบนี้ <laughs> ก้านยาวๆ ดอกกระเจียว ใหญ่ๆ เนาะ งามมาก ใหญ่มาก ตรงนู้นก็มีนี่ ระวังตกนะลูก ได้เยอะ นี่อีกนะ ตรงไหนมีอีก นี่ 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 นี่จ้ะ นี่จ้ะ เอาตรงนั้นก็มี ตรงนี้ ตรงนี้เพิ่งจะเกิดเลยลูก กำลังออก กำลังออกใหม่ มีไหม ใกล้ๆ นี่ไม่มี โอ้โห นี่ น่ารัก มีจังมาช่วยเก็บ ตรงนู้นแต่เอาไม่ได้ ได้เต็มถุงแล้ว ได้เต็มถุงแล้ว มีจังมาช่วยวันนี้ อันนี้ก็ดอกหนึ่งอาจจะบานละ เอาเรื่อง ได้นะ เดี๋ยว ดูตรงนู้น เห็นไหม เราจะไปกันทางนี้ มันตกน้ำเลย おじさんちょっとですね。あ、大丈夫、おじさん。だからตาไม่ดีก็มี อะไรนะ フキノトウมันชอบอยู่ดินเหนียวเนาะ ดินเหนียวอะ เก็บหมดแล้ว ปิด ここ ตรงนี้ได้แล้วพ่อ ไม่มาดูเนาะ อ้าว เยอะจัง พวกก็มี นี่ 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 หอม ตรงไหน อ๋อ ตรงนั้นก็มี มันเยอะนะเนี่ย แต่เราไม่เห็น เต็มแล้ว โอเค ตรงนี้ก็มีเนี่ย แฮงหาแฮงพ้อ แฮงหาแฮงพ้อ ออกใหญ่ๆ ทั้งนั้นเลย แล้วนี่ แข็ง เต็มมือละ เต็มมือละ อันนี้เป็นดอก เดี๋ยวให้ดูชัดๆ เป็นดอก นี่กลิ่นหอม ดอกงามมากเลย กลิ่นหอมหอม ก็เลยไม่ใช่ผัก ฮะ 本当 มือ อันนี้เป็นดอกแล้วแต่กินได้จ้ะ ดอกงามมากเลย